ค่อยๆค่อยๆ สวัสดีครับผมเชฟโย่มื้อนี้ เฮาสิมาเฮ็ดไก่อบฟาง สำหรับคลิปนี้ผมขอเว้าภาษาอีสานนะครับ วัตถุดิบก็มีไก่ครับ ตะไคร้ครับ พริกไทยครับ กะข่าครับ มะนาวครับ ผงชูรสครับกระเทียม พริก เกลือน้ำปลาครับ วัตถุดิบก็มีแค่นี้ เผ็ดกันเลยครับไป โอเคครับตอนแรกเราก็ใส่ พริกไทยไปก่อนนะครับ ใส่ใส่ไปพอประมาณนะครับ ใส่ใส่ไปพอประมาณ ใส่ น้อยนึง ผมใส่หมดเลยนะครับ เพราะกระเทียมครับ ต่อไปกระเทียมครับ ใส่ ไป ไป ตามด้วยยาครับ เล็กน้อย ครับ ต่อไปตำครับ ต่อไปครับ ตะไคร้ครับ ครับใส่ลงไปครับ ใส่พอประมาณนะครับ ตะไคร้ ต่อไปข่าครับ พอใส่พอใส่ข้าวเสร็จแล้วตำครับ ครับตำข้าวเสร็จแล้ว หมักใส่ไก่นะครับหมักเลยครับ ครับผมลืมสอนครับเอาสอนครับไป ครับ ลืมสอนครับ ครับพี่ครับ คือมา ครับหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ไปไป ไป ผมย่ำครับผมล้างมือมาแล้วครับ หมักครับหมัก ครับ น้ำปลานิดหน่อยครับ เอา พอประมาณครับน้ำปลา หมัก ต่อครับ ครับ คลิปนี้จะออกจากเรื่อยๆน้อยครับ ว่าถอยมันน้อยครับ ครับสำหรับคลิปรถนี้ผมก็ให้โควิดซะก่อนครับผมค่อยจะทำ คลิปรถ สำหรับคลิปนี้ผมผมมีรายการ ทำอาหารมาเรื่อยๆนะครับผม ผมยังเฮ็ดครับช่วงโควิด เฮ็ดอาหาร ครับ ยัดไปดากนะครับ ยัดไปในดากนะ ไป ครับ ต่อไปผมยิ ทุบตะไคร้ ยัดใส่ ตูมันนะครับทุบเลยครับ ทุบแล้วหักครับหักบิด งัดไปเลยครับ งัดไป ไป ไป นี่ครับ เสร็จแล้วครับ มาเสร็จแล้ว โอ้ผมลืมผงนัวครับนี่ ใส่ผงนัวนำ นิดหน่อยนิดหน่อย บ่ใส่หลายครับ ผมเฮ็ดสูตรผมเองครับผมบ่ได้ เฮ็ดแบบน้ำไผ่นะครับ เฮ็ดผมเฮ็ดแหละ ไป ครับ พอหมักเสร็จแล้ว ครับหมักไว้จากประมาณ สิบห้านาทีครับแล้วเราก็ไปอบกันนะครับไป หมักไว้สิบห้านาที ไปครับ ครับเหมือ เอาละครับ เอา เอาถาดวาง วาง วางตรงน้ำมันไก่ จะเอาขวดใส่น้ำ ใส่น้ำปั๊บ ขั้นตอนต่อไป ไก่ เสียบใส่ขวด ครับหน้าตาออกมาเป็นประมาณนี้ แล้วเอางูมือ ขั้นตอนต่อไปอบ
Okay. Yeah.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดินมาโปะของเทิงก่อนกินหัวเลยกินเงาเลย
ดินเหนียวคนของเขา ยกเดี๋ยวคนน่ะ ทำงูเหนียว นั่นจุ่มที่เท่าเดี๋ยวเราส่งไปอันนี้ละ อืม ไม่ดี จับใจเลยน้อยเลยน้อยครับ
เอาเสียบมาเนี่ย เสียบมา ไม่ไรเว้ย เดี๋ยวมันบาดนิ้วมึงวะ
อืม คน
โอเค
โอ้ย โอ้ย ไป มากันหรอ รถมันมาก็เรียกว่า โอ้ยเจ้า
พอพอ พอพอ
เอาละ นี่คน
พอพอตอนแค่นี้แหละ
โอ้ยใส่อีก
บ้า
โอ้อีกโอ้อีกโอ้ขังมันน่ะมันผมก็ เอามูกมาปกอ่ะ เออ
พอก่อน
โปกขังนั่นนะ
พอแล้วพอนี่ก่อนเขาบอกให้เอาค่อยๆใส่ตามที่ไหม
มันจะยุบลงไป
เอามาไปแจ็คอะ โอ้ย่ำกลับออกมาแจ็คเดี๋ยวนะ เดี๋ยวมันเกียงมัน มันไฟมันไฟลุมบึ้มมันดับน้อยก่อน
กินพอยัง ยกไปแล้ว ไปไป ไปถึง ไป ไปไปกิน ไปกันออกไปรถ ไปกันออกกินนะ ไปกันออก ไปตั้งใจ ไปกันออกไปรถไปกันเอิญ นะ ไปบอม
มันกินแกงกว่านี้คุณว่าเขาเฮ็ดอ่ะ รอรุ่นกันนะครับ รอรุ่น การใช้เพียงของใส่ทีละน้อย
เออใส่ใส่ ไปเจอไปก็เป็นยังไงวะพี่เจ้า จับตกตั้งใจ
ครับผมขอตัดไปตอน ที่ว่าใกล้มันสุกแล้วครับผมไม่อยากใช้ลายไปครับไป เอาละครับ มาลุ้นกันมาได้ ไม่บ่ไม่ไปนะ ไม่บ่ไม่ที่ไม่บ่ไม่ อ๋อ
เกี่ยวไปเต้น นี่เยอะ ง่ายของขานี่เยอะ นี่ขาเว้ย นี่ขานี่ตรงไหน ขาผมก็ไม่ใหญ่ นี่ก็เลยครับ
เอาไว้นะ ค่อยๆเปิดเด้อ ใหญ่ใหญ่มันลมเนื้อไก่อ่ะ
เอาเกียร์ออกอีกสิ่งที่เขาเลย
ฮ้อนฮ้อน
อืม เกียร์ใกล้ๆเฉลยเราบ่ออก ถูกไว้ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว รอเบิ้งด้วยเนี่ยที่ใหม่ว่าใหม่ เบิ้งลักษณะปิ๊บด้วยน่าจะใหม่ บ่เหลือ
ว่าไหม ไหม
ค่อยๆค่อยๆ
ควายพวกนี้เลยเนี่ย มัน
โอ้โห
ฮะ
สุกดีบ่น่ะ
ใหม่เนาะ
สุกบ่น่ะ สุกดีบ่น่ะสุกบ่เบิ่งดู
กินลงไปหน่อยนึงดิ
สุกบ่
บ่ทันนั่นไปไหน
อบอีกน้อยอบ
โอ้
อบอีกอบอีกสองไฟ
ยเที่ยงแล้ว
อบอีกสองไฟ พอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาหญ้าเอาก้อนหญ้าเอาก้อน
เที่ยงมัน ออกหยัง
เอาออกก้อนยัดไหม
บ่บ่บ่
เอาแล้วแต่แล้วแต่
เนี่ยที่มันพอ
เอาลงมาอีกลงไปก่อนมันนะ ลงไปอีกอ่ะ
ลงแล้วทำนี่ละเอาละ มาที่ดินเขา มันดูเลยไหม
แต่เอาปลูกเฮ็ดตา เอาน้ำมากินก่อน ง่ายห้อนอยากน้ำ นี่ มืดนี่จะ อาจจะสุกครับนี่ สุกแท้ครับมาเนี่ย มานะสุกแท้ รุ่นนะรุ่นไปน้ำกันครับ ได้กินดีว่ะเมื่อไหร่ อืม ไฟลุกแล้วไฟลุกแล้ว โอ้ปลาวอดนั่นน่ะ อ๋อ นี่ครับ รอชมครับไปดูน้ำกันนะครับไป ครับ นี่ก็ทำการหดน้ำเพียงให้มันลาม เนาะจ้ะ ให้มันลามใส่เพียงเพียง
ดำเลยเห็นบ่เห็นคนนี้ดำแล้วก็ไม่ดี
ไปหัวเพื่อ รุ่นนะครับสุกหรือไม่ <laughs> ไฟแห้งไง ใครมาสุกอะ ใช้เวลาเปล่าๆ ต้องสุกแล้วแม่ป่านน่ะ
ดำดูแค่ โอ้เหลือ ไม่บอก
เนี่ย
ไปฟอกมันอันนั้นจะฟอกมัน ฟอกออกไปด้วยหรอ
พอพอมันย่อยใส่นั่นทางตรงมัน
ไม่หรอก
พอ หมูเปียกแค่
ไม่นั่นเหรอ
โอ้ผ่าเฮ ผ่ารุ่น เปิดเลยอ่า จะผ่าเปิดเลย <laughs> เอาไปหน่อย ค่อยๆค่อยๆ ปาดปาดออก
เอาออกก่อน
สุกแน่นอนล่ะ โว้
ยกไปเนาะยกไปละ เดี๋ยวล็อก
เออเนี่ยพอดีอ่ะ
หน่อยยัน คือสีดินเนาะ
โอ้ยน้ำจิ้มไม่ได้น้ำจิ้มจ้ำ
ได้อยู่หรอกได้อยู่
กองเอาละ
เอาถ้วยไปใส่แม่
ไปที่นี่
สุกวันนี้สุกแค่นั้นนอน เห็นหลุมกว้างคน
อบจนจ้อยให้ละ อบจนจ้อยนะไก่อะ
เอาพอ
ไป
พอ
นำมาเด้อ
หืม
นำมาเด้อ นี่
โอ้ไปได้กินหรอกน้ำเนี่ยครับ
ฮะ
บ่ได้หรอกน้ำ
บ่ได้ อร่อยจริงๆครับพี่น้อง <laughs> ครับ อืมเสร็จแล้วครับหน้าตาออกเป็นซี่แล้ว <laughs> อบครั้งแรกในชีวิตนะครับ ชิมเบิ้งครับไป ครับ
เตี้ยไม่นิ่มมันก็สี ก็ใส่เท่านั้นที่ว่าว่า
มาไหม มามา
เนี่ยหอม โอ้ยก็ครับก็ต้อง
อืม ไอ้ฟังก็เลยเหมือนกันนะเนี่ย
ไก่พันธุ์มันน้ำยันหลาย อันนี้พอดีหละ
ไม่มีตับอ่ะ
เอาแล้วมาเอาในบักโกไว้ใส่เนี่ย
ฮะ
พอดีละ
ดี
ไปตากแดดทั้งนั้น โอ้อันโทรศัพท์นะ โอ้ยแดดร้อนเลย โอ้ในหมักโกในหมักโก
เอาตับไหมเมื่อกี้มันก็ตับอ่ะ ลงมาให้ เนี่ยกำลังแข่ง กับ แม่ บักจมมันอยากมันอยากอยู่ในปิ๊บใช่ไหม อยากอยู่ในปิ๊บบักจนอ่ะ
เอาไปล้างเกลือแล้วก็ไปแช่ ด้วย
จะสมุนไพร ข่าตะไคร้ ใส่น้ำตาลพวกบักน้ำพันธุ์ใส่เลยบางเนี่ย
ตับเนาะ
ฮะ
มากินจะตับอ่ะ
อันนี้แซ่บป่ะ
แซ่บ
นะสมุนไพรหลาย กระเทียมก็ใส่หลายนะกระเทียมอ่ะ ครับ มันก็มากินเนี่ย มึงไม่เนี่ย มึงใช้อะไรกิน ไปใส่น้ำ รอเบิ้ง เดี๋ยวมันเร็ว มันประมาณแล้วเทน้ำ
ยายกินบ่
หืม
ยายกินบ่
ตากินอีกบ่นะ
หัวกินแล้ว